ท่าฤาษีดัดตนเป็นองค์ความรู้การดูแลสุขภาพของแพทย์แผนโบราณนะคะ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยฤาษีถือว่าเป็นบรมครูของทุกศาสตร์ รวมถึงเป็นบรมครูของแพทย์แผนไทยด้วย จึงได้มีการนำท่าฤาษีดัดตนต่างๆ มาปรับใช้เพื่อการบำบัดรักษาอาการค่ะ สวัสดีค่ะ จอยนะคะ ณัฐยาสุทธิบุญค่ะ เป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์อยู่ที่ RXV Wellness Village สามพัน ค่ะ Hermit Stretch นะคะ หรือฤาษีดัดตน เป็นท่ากายบริหารที่มาจากภูมิปัญญาการดูแลรักษาตนเองของบรรพบุรุษไทยค่ะ ได้จากท่าฤาษีที่กำลังพักผ่อนอิริยาบถเพื่อแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย หลังบำเพ็ญเพียรภาวนามาแล้วหลายวันหลายชั่วโมงค่ะ แล้วก็มีหลักฐานนะคะ จารึกไว้ในแผ่นศิลา มีรูปปั้นฤาษีดัดตนท่าต่างๆไว้ที่วัดโพค่ะ ซึ่งท่าฤาษีดัดตนนะคะ เป็นการบริหารกายและจิตที่เน้นการเคลื่อนไหวของร่างกาย มีการยืดบิดหดและงอนะคะ พร้อมกับการกำหนดลมหายใจเข้าออกค่ะ สำหรับใครที่เหมาะกับท่าฤาษีดัดตนนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเหมาะกับคนทุกวัยเลยนะคะ สามารถฝึกได้ทั้งท่านั่ง ท่ายืน ท่านอนนะคะ ไม่ว่าจะใส่ชุดอะไรก็สามารถฝึกได้ค่ะ สำหรับเสน่ห์ของ Hermit Stretch ที่ RXV นะคะ เป็นท่ากายบริหารที่มีความสวยงามค่ะ เน้นการเคลื่อนไหวของร่างกายอย่างช้าๆ นุ่มนวล พร้อมกับการกำหนดลมหายใจเข้าออก เป็นการประยุกต์ท่าฤาษีดัดตนให้เข้ากับการทำสมาธิบำบัดแบบ เอส เค ที เพื่อให้เหมาะกับคนยุคสมัยนี้ที่มีความตึงเครียดทั้งด้านร่างกายและจิตใจค่ะ การฝึก Hermit Stretch นี้นะคะ จะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ ให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ทำให้ร่างกายตื่นตัว ให้มีสติ มีสมาธิ ช่วยส่งเสริมสุขภาพให้แข็งแรง และทำให้มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ